เชิญห้องนี้
ระดับด็อกเตอร์มา ช่วย อย่ามาทาน
เชิญอบรมเลยครับ
ถ้าเป็น ลักษณะที่มองเห็นคิ้วตา ที่มองเห็น ส่วนจีโนไทป์ก็คือบอกได้ว่าไอ้ลักษณะที่มองเห็นเนี่ยมันเป็นลักษณะเด่นพันธุ์แท้เด่นพันธุ์ทางหรือว่าลักษณะด้อยที่บอกว่าให้เอา ที่ให้เอารูปของพี่น้องในรุ่นเดียวกันมาแล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่ามันอย่างเช่นจมูกโด่งเนี่ยมันจมูกโด่งทุกคนไหมถ้ามันจมูกโด่งทุกคนแสดงว่ามันเป็นลักษณะ
แล้วเราควรจะรู้จีน เราจะรู้แต่ไหนก่อน
ปีตัวนี้เรามองเป็น กายภาพ
อันนี้คือวิดีโอเหรอคะ
เอาอะไรไปจุดเอาอะไรมาใส่ดิ
มีกาวเปล่าเมย์ น้ำเปล่าไม่ได้ว่า คิม
แล้วเราเป็นแบบนี้ไหมสมมติเนาะเรามีแผนผังใช่ไหม จากแผนผัง ให้นักเรียนคำนวณหา
ใส่มาตราส่วนก็ได้ใช่
มันจะมีสัญลักษณ์ยังไงคำว่าสัญลักษณ์เนี่ย
หา RF หรือว่าหา MD หา CD ใช่ หนูว่าหาเป็นมาตราส่วนเลยก็ได้
RF
เรากำหนด
อ่ะ
ในแผนที่มาตราส่วน
มาตราส่วนได้เลยแต่ให้เด็กมันหา
เอาหนูไหม เอาหนูไหม
ใช่นั่นแหละ
เทฉันตลอดคือมันบอกว่าเล็กน้อยเนาะ ยอดีมันไม่ใช่ แม่มันยังไม่เอา พี่
เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตมัน เราสถานการณ์
เป็นกระบวนการ
วันนี้นะคะอาจารย์ธัญรัตน์นะคะ เป็นอาจารย์หลักสูตรสาขาวิจัยและประเมิน
ครับ
ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะ มาคุยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับอาจารย์นนท์สูงศรีธานีนะคะ ในการออกแบบการประเมินตามสภาพจริงค่ะ ซึ่งหลักก็คือดูที่งานดูที่ หลักฐานการเรียนรู้ที่หลากหลายนะคะ แล้วตอนนี้กิจกรรมตอนนี้เรากำลังวิเคราะห์ว่า ตัวชี้วัดอะไรจะสามารถไปกำหนดสถานการณ์การวัดยังไงนะคะ
อืม
ประมาณนี้นะคะ
ตอนนี้จากสังเกตคุณครูเข้าใจดีประมาณใดครับพอทำได้ไหมครับตามแบบฝึกหัดที่ให้
ความเข้าใจจะต้องดูผลงานก่อนแต่ว่าคุณครูก็ยังสนใจพูดคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ
<laughs> อ่า โอเคครับวันนี้
คุณครูก็มีประสบการณ์มามาก แต่ว่าอาจจะต้องมาทำความเข้าใจว่าเราจะประเมินยังไงให้คุ้มนะคะ
ครับวันนี้วันที่27เนาะ
ค่ะ ค่ะ 27ค่ะ 27 ค่ะ
27 พฤศจิกา 64 ก็ขอบคุณ
ค่ะ
ท่านพศ ไหมคุณ
64
ท่านคุณอาจารย์ชื่ออะไรนะฮะ
<laughs> อาจารย์ธัญรัตน์ค่ะ
อ่าที่มหาลัยราชภัฏที่มาให้ความรู้
มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
นครราชสีมาวันนี้มาให้ความรู้คณะครูโนนสูงศรีนีครับตอนนี้วันนี้ตัวแทนมาประมาณกี่คน สัก40ได้ไหม
42 คนค่ะ
42 คนนะครับแล้วก็จะเอานำไปขยายความรู้ต่อในกลุ่มสาระต่อไปวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ค่ะ ทุกกลุ่มสาระเลยค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้กลุ่มตัวแทนกลุ่มวิชาอะไรครับ
สาระสังคมศึกษา
วันนี้ วิทยากรให้ ประเด็นศึกษา อะไรบ้างครับ
วิเคราะห์ตัวชี้วัดค่ะ
ยังไงครับ ยกตัวอย่างให้หรือว่าเราเลสขึ้นมาเอง
เรา
ให้ยกตัวอย่างของ
เราสร้างคำถามขึ้นมา
การขึ้นมาเอง
ตัวชี้วัดที่อยู่ในกลุ่มสาระของเราอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อย่างอันนี้ก็ยกตัวอย่างของตัวชี้วัดที่
แล้วก็
5.1 ในเรื่องของการอธิบายมาตราส่วนทิศ
อืม
แล้วก็สัญลักษณ์
อ๋อตอนนี้ก็ต้องจำแนกออกมาเป็น
พุทธพิสัยทัศนวิสัยจิตตพิสัย
ให้ได้
ใช่
ถ้าไม่ได้ครบได้ไหม
มันเหมือนได้ครบกระบวนการมากขึ้น ถ้าไม่ครบ
ถ้าไม่ครบบางตัวชี้วัดไม่ครบ
ได้ไหม
ไม่ครบก็ได้ แต่ถ้าครบก็คือมันครอบคลุม เพราะว่ามันสามารถวัดได้อะค่ะ
อืม
สามารถวัดได้อยู่แล้ว
โอเคครับผมครับ
ไอ้ยี่ลองพูด
ครูถามก่อนไหม
พี่ให้เอานี่เลยโอเคเดี๋ยวพี่วางไว้เผื่อยี่จะใช้
โอเคครับ
อ่า
อันนี้จะมาวิเคราะห์อะไรให้ฟังครับ
อ่า
อ๋อ วิเคราะห์จากกระบวนการทางการศึกษา
ที่ว่ามีโมเดลสามรูปร่างนะคะหนึ่งการที่ครูผู้สอนจะออกแบบการจัดการเรียนรู้หนึ่งต้องกำหนดวัตถุประสงค์ objective ก่อน ก็คือจะออกแบบ KPA ตามนี้ค่ะ พอเราได้วัตถุประสงค์ปุ๊บเราก็จะมาสู่ขั้นการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนในชั้นเรียน และทีนี้พอเราการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนในชั้นเรียนปุ๊บครูผู้สอนก็จะมีหน้าที่ในการวัดและประเมินผล ว่าผู้เรียนเนี่ย สามารถ ตอบคำถามได้ตามวัตถุประสงค์หรือเปล่า แล้ว
ประมาณนั้นเนาะ
ทีค่ะ ทีนี้ ในขั้นนี้เราจะมีการสร้างเครื่องมือวัด
อืม
พอมีเครื่องมือวัดเราก็ประเมินผล แต่การประเมินผลอันเนี้ยมันเป็นแบบรูปแบบเก่า ซึ่งในปัจจุบันนี้เขาได้เน้นแบบนี้ค่ะ เป็น assessment มากกว่า evaluation เพราะว่าถ้าเป็นประเมินรูปแบบเก่า evaluation เนี่ย มันจะประเมินเพื่อที่เราจะตัดสินตอนขั้นท้าย เราจะเปรียบเทียบกับเกณฑ์ เช่น สอบปลายภาค สอบกลางภาค สอบวัตถุประสงค์ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ย เราก็ควรรู้ว่าเด็กอ่ะเกิดการเรียนรู้หรือไม่ ก็เลยมี assessment ขึ้นมา เป็นการประเมินระหว่างเรียน เพื่อมุ่งปรับปรุงคุณภาพ การปฏิบัติ และสุดท้ายก็คือใช้รายงานการพัฒนาการปรับปรุง ตัวเนี้ยมันจะเป็นการประเมินระหว่างเรียน
อืม
มากกว่าที่จะไปตัดสินผลการเรียนในอนาคต
ครับ
ประเมินเพื่อปรับปรุงครับ
ครับมาอบรมวันนี้เข้าใจตรงกันไหมเอ่ย
เข้าใจตรงกัน
โอเคครับอันนี้ทำความศึกษาเนาะโอเคครับขอบคุณครับ วันนี้วิเคราะห์ตัวชี้วัดอะไรครับ
ตัวชี้วัดที่
ศิลป
มาตรฐาน 2.1 ครับ แล้วก็ม.1/1 ครับ
อ่ะลองอ่านให้ฟังหน่อยครับตัวชี้วัดว่า
อ่านเขียนร้องโน้ตไทยและสากลได้ครับ ก็นักเรียนต้องได้ทักษะทั้ง
โอเคครับ
3 ตัวเลย อ่านเขียนก็ร้องได้ครับ เมื่อเห็นสัญลักษณ์เขาสามารถแปลความหมายแล้วก็ปฏิบัติตามได้ครับ
โอเคครับ วันนี้กลุ่มสาระภาษาอะไรเอ่ยครับ
ภาษาต่างประเทศค่ะ
ได้รับผิดชอบ ได้วิเคราะห์ตัวชี้วัดอะไรครับ
วิเคราะห์ตัวชี้วัด
คุณครูก็ให้หรือว่าวิทยากรให้หรือว่าเรากำหนดขึ้นมาเองครับ
อันนี้กำหนดขึ้นมาเองค่ะ โดยการดึงมาจากหน่วยการจัดการเรียนรู้ค่ะ
เลือกลองอ่านให้ฟังหน่อยครับตัวชี้วัด
วันนี้นะคะเราดึงตัวชี้วัดตอน 1.1 ม.3/1 ค่ะ เป็นรายวิชาของม.3 เรื่องของการปฏิบัติตามคำขอร้องคำแนะนำคำชี้แจง และคำอธิบายจากเรื่องที่ฟังและอ่านค่ะ
ต้องวิเคราะห์ให้ได้กี่ประการครับจากตัวชี้วัด
เราดึงตัวชี้วัดออกมาอย่างน้อยหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็ดูว่าตัวชี้วัดเนี้ยเราจะให้เด็กได้อะไรจากตัวชี้วัดนี้บ้างค่ะ
อืม
แล้วเราก็จำแนกออกมาว่าได้ถ้ากระบวนการด้านความรู้เด็กต้องทำยังไง กระบวนการเด็กต้องทำอะไรได้และ ตัว A ค่ะ
จะจำเป็นไหมต้องครบ KPA บางตัวชี้วัดไม่ครบได้ไหม
บางตัวชี้วัดไม่ครบก็ได้ค่ะ แต่ว่าตัวชี้วัดนี้มันสามารถที่จะวัดได้ครบ
โอเคครับ อันนี้กลุ่มสาระอะไรครับ
แนะแนวค่ะ
อ๋อเป็นกิจกรรมในแนวเนาะ
ค่ะ
ได้ตัวชี้วัดอะไรครับ
ตัวชี้วัดอันนี้นะคะผู้เรียนมีความสามารถเนี่ยค่ะผู้เรียนมีความสามารถ
วิเคราะห์ตัดสินใจวางแผนด้านการศึกษาต่อค่ะ
ทีนี้ เราต้องวิเคราะห์แยกให้นักเรียนได้ทักษะทั้งสามด้านหรือไม่
ใช่ค่ะ
ทั้งด้านอะไรบ้างครับมีด้านอะไรบ้าง
พุทธิพิสัยทักษะพิสัยแล้วก็จิตพิสัยค่ะ
นักเรียนต้อง
พุทธิพิสัยก็คือผู้เรียนเนี่ยค่ะจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับอาชีพ
ที่กำลังมาแรงในโลกปัจจุบันเนี้ย
อ๋อแล้วก็ด้าน
ทักษะพิสัย
ทักษะ แล้วก็ด้านจิตตะ
ค่ะแล้วก็
แสดงว่าในมาตรฐานหรือตัวชี้วัดหนึ่งเด็กจะต้องให้ได้ความรู้ ทักษะแล้วก็ด้านจิตวิสัยด้วยใช่ไหม แสดงว่าเราจะต้องสอนทฤษฎีเป็นความรู้ถูกไหมครับแล้วนักเรียนต้อง
สามารถฝึกฝนค่ะ
ฝึกฝน action ได้ทำได้ลงมือทำได้เนาะในแนวทำได้เนาะ
ทำได้
ทำได้เนาะ
ทำได้
ไปค้นคว้าหาความรู้เองเนาะ
เพราะว่าในแนวมันก็จะมีโปรแกรมที่ว่าให้เขาได้ค้นหาตัวเองอะ
โอเคแล้วจิตพิสัยดูยังไงบ้างเอ่ย
จิตวิสัยก็จะดูจาก สังเกตจากพฤติกรรมการมีส่วนร่วม ในการทำกิจกรรมในห้องเรียนนะคะ
แสดงว่าวันนี้มาอบรมก็ได้ความรู้ได้ เต็มที่เนาะผม ถือว่าจะไปช่วย
เต็มที่ค่ะเยอะมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าฟีโนไทป์มันเกิดจากจีโนไทป์ที่มันเกิดอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูก็
อันนี้กลุ่มสาระอะไรครับ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ วันนี้ได้ตัวชี้วัดอะไรครับ วิทยากรให้มาหรือว่าเรากำหนดเอง
กำหนดเองครับ
เราอ่านให้ฟังนะตัวชี้วัดว่าไง
อธิบายการเกิดจีโนไทป์แล้วก็ฟีโนไทป์ของลูก
เราจะเขียนรวม
และคำนวณ
อันนี้มันเขียนรวม
อัตราส่วนการเกิดจีโนไทป์และฟีโนไทป์ของรุ่นลูก
ถ้าคนละอันเราเขียนแยก
ในตัวชี้วัดนี้จะต้องวิเคราะห์ให้ครบทั้งสามด้านไหมทั้ง K ทั้ง P ทั้ง A ไหมจำเป็นต้องไหม
น่าจะขาด A ครับ
อะไรลูก
ชี้วัดนี้น่าจะขาดตัว A ครับ
ขาดตัว A
ครับ
ใช่ไหม
ตั
วยากมันอยู่ตรงนี้
ขาดตัว A หมายถึงว่าครูไม่สอนเหรอ
ไม่ใช่ครับ หมายถึงว่าในตัวชี้วัดเนี่ยครับ คำของมันนะครับ น่าจะขาดตัว A อยู่ไม่ได้ถึงความตระหนักแต่ถ้า จะ วัดจริงๆก็วัดได้ครับ เข้าสอนเข้าเรียน
แล้วครูจำเป็นต้องสอนไหม
สอนสิครับ
สอน ต้องสอนเนาะแล้วนักเรียนทักษะเด็กให้เกิดคืออะไรครับจากตัวชี้วัด
ก็คือมี2อันครับคืออธิบาย จีโนไทป์และฟีโนไทป์แล้วก็คำนวณ
โดยส่วนใหญ่ครูวิทยาศาสตร์เนี่ยให้เด็กอธิบายในรูปไหน เป็นข้อสอบ หรือมาเล่าหน้าห้องหรือมาขีดมาเขียน
ไม่ต้องมาจำความหมายแต่เอาบอกความแตกต่างได้
ตรงนี้น่าจะทำ เป็นกลุ่มนะครับ
เป็นกลุ่ม
ทำเป็นกลุ่มแล้วก็มา
ไหมคะ
อธิบายเราก็จะ
เพราะว่าเด็กก็ต้องบอกความแตกต่าง
วัดชี้วัดตัวอธิบายนี้ได้
คือเข้าใจแล้วเราก็ต้องบอกความแตกต่างได้
นะครับส่วนการคำนวณน่าจะเป็นการสอบ
ว่ามัน
ครับ
การ
สองอันนี้มันต่างกัน
มันมีคำนวณด้วยใช่ไหม
มีครับมี
อ๋อจะมีการสอบโอเคขอบแสดงว่าวันนี้มาอบรมได้ความรู้
ได้ครับ
ได้เนาะเคยอบรมที่ไหนมาก่อนไหมครับ
เออ เคยครับเคย
โอเคครับขอบคุณครับ
ใช่ตัวนี้ไม่ต้องเอา
สถิติขั้นสูงอาจารย์หินน่ะเรียนจบมากี่ปีแล้วป.เอก 10 กว่าปีแล้วมาได้ตอนไหนได้ตอนจะไปบรรยาย มาเก็ตจริงๆตอนจะไปบรรยายออทิสติกนี่ก็เรียนมาตั้งแต่ป.โทแล้วนี่43แล้วนี่เรียนมา ได้ตอนไหนตอนจะมาบรรยาย
วันนี้คณิตศาสตร์เนาะกลุ่มคณิตศาสตร์ได้วิเคราะห์ตัวชี้วัดอะไรครับ <coughs> วิทยากรให้มาหรือว่าเราเลือกเองตาม
เลือกเองค่ะ
ลองอ่านให้ฟังสักหน่อยครับ ลองอ่านตัวชี้วัดให้ฟัง
เข้าใจ ประกอบการทดลองสูตรและนำผลที่ได้ไปหาความน่าจะเป็น
แล้วเราต้องวิเคราะห์แยก แยะ ทั้ง K ทั้ง P ทั้ง A ไหมครับ
ค่ะ
จะจำเป็นไหมครับต้องครบไหม
บางตัวชี้วัดก็อาจจะครบก็ได้แต่บางตัวชี้วัดก็อาจจะไม่ครบก็ได้แต่ตัวชี้วัดนี้เราทำมาครบทุกกระบวนการ
อ๋อ อ๋อไม่ เราลองฝากถามชัวร์ๆว่าจำเป็นต้องครบหรือเปล่าประเมิน
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็น
ค่ะ
อ๋ออย่างเข้าใจนี่ก็ไม่ต้อง เด็กไม่ต้องมีทักษะไหมจำเป็นต้องมีทักษะไหมครับ ให้เด็กปฏิบัติอะไรทำไหมหรือว่าครูสอนอย่างเดียว
ถ้าอันนี้ก็ต้องให้เด็กทำด้วยค่ะ
ให้เด็กทำด้วย <laughs> กลุ่มคณิตศาสตร์ไม่ค่อยพูดเลยนะ <laughs> ตอนนี้อยู่กับกลุ่มธุระอะไรเอ่ยภาษา
ภาษาไทยค่ะ
ไทยนะครับตอนนี้ตัวชี้วัดคืออะไรครับ
ตัวชี้วัดอ๋อนี่เอาตามโจทย์นะคะสำหรับตัวชี้วัดที่
เอาสักข้อหนึ่งเอาข้อหนึ่งครับลองอ่านให้ฟังหนึ่ง
ท่าน เอาข้อเดียวก็คือ การอ่านออกเสียงนะคะและการ
การอ่านออกเสียง
ใช่
เราจำเป็นต้องวิเคราะห์ทั้งครบทั้ง KPA ไหมครับ
ต้องค่ะจำเป็นค่ะ
จำเป็นต้องครบ
ค่ะ
เราต้องสอน แล้วก็เด็กต้องทำได้ด้วย
เด็กต้องทำได้ค่ะแต่ทีนี้มันก็จะเปลี่ยนไปก็คือก่อนหน้านี้เราแยกตัวชี้วัดมันออกไป
ครับ
ก็คือ มต้นจะมีปัญหาเรื่องจำนวนตัวชี้วัดที่ค่อนข้างเยอะค่ะตัวชี้วัดของในระดับชั้นมต้นน่ะมันจะมีตัวชี้วัดที่แตกออกไปค่อนข้างเยอะค่ะอย่างของอันนี้คือของมหนึ่ง
อืม อืม ครับ
มหนึ่งจะมีทั้งหมด35ตัวชี้วัดตัวชี้วัดที่ต้องรู้อ่ะ31ตัวชี้วัดและควรรู้นะ4 ตัวชี้วัด
อืม อืม อืม
ก่อนหน้านี้เราไม่เคยดีไซน์
ครับ
ทีเนี้ยเราเอาทุกอย่างแยกกันออกไปก็คือเราเอาอ่านออกเสียงแยกออกจากการอ่านจับใจความทีเนี้ยมาวันนี้ก็คือเรารวบตัวชี้วัดเพื่อหนึ่ง
อ๋อรวบได้ใช่ไหม
ลดค่ะใช่ค่ะลดภาระในเรื่องของการประเมินและลดภาระงานของเด็กด้วยเอามาอยู่ด้วยกันวันนี้เราก็เลยนำเสนอในเรื่องของการอ่านออกอ่านจับใจความซึ่งเอาการอ่านออกเสียงเข้ามารวมด้วย
รวบได้ อ๋อ แล้ว อืม อืมแล้วก็กรุ๊ปรวมแล้วก็หาวิเคราะห์ KPA รวบเลยโอ้น่ารักจังเลยครับดีกูดไอเดียเนาะครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรวบเลยค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับกลุ่มการงานครับกลุ่มการงาน ยกตัวอย่างตัวชี้วัดอะไรครับ ลองอ่านให้ฟังหน่อยครับตัวชี้วัดว่า
ตัวชี้วัดที่หนึ่งค่ะ อธิบายวิธีการทำงานเพื่อการดำรงชีวิตนะคะ ด้านพุทธวิสัยก็จะเป็นการอธิบายวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายได้นะคะ ด้านจิตวิสัยนะคะ ก็จะ นักเรียนสามารถใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานอย่างประหยัดแล้วก็คุ้มค่าค่ะ
อืม
ส่วนทักษะวิสัยนะคะ นักเรียนสามารถที่จะลงมือนะคะ ดูแลรักษา
อืม
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของตนเองได้
แสดงว่าเราต้องทั้งสอนให้มีความรู้เด็กต้องทำได้
ใช่
แล้วก็แล้วไอ้อะไรนะ จิตพิสัยเราดูจากอะไรของนักเรียนครับ
รู้จากการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่าค่ะ เวลาที่นักเรียน ดูแลซ่อมแซมเสื้อผ้าต่างๆนะคะใช้ทรัพยากรที่มี
โอ้โห
อยู่ที่บ้านของตนเองค่ะ ได้อย่างคุ้มค่า
โอเคครับเยี่ยมเลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับอันนี้กลุ่มสาระอะไรครับ กลุ่มสาระอะไรครับ
กลุ่มสารหล่อครับ
สาระ
สุขศึกษาและพละศึกษาครับ
เราใช้ตัวชี้วัดว่ายังไงครับ
ตัวชี้วัด พอพาน 4.1 ครับ มาตรฐานที่
ของม.2 มาตรฐานที่ 7
2.7 ของม .2 นะครับ
อืม
พัฒนาสมรรถภาพทางกายของตนเองให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด
อันนี้จำเป็นต้องครบทั้ง K ทั้ง P ทั้ง A ไหมหรือเอาแค่ตัวเดียว
ทำครบ KPA เลยครับ
ครบ KPA สามารถวิเคราะห์ได้วัดได้ทั้ง3ก้อนเลย
ครับผม ใช่ครับ
อย่างกรณี A เนี่ย เจตคติจะดูอะไรจากเด็ก
A ใช่ไหมครับ A สังเกตพฤติกรรมเนาะ
A ตาม A การ สังเกตจากที่แขนขาเด็กใหญ่
ครับสังเกตจาก
ตอนจากหลังจากวิ่ง
สังเกตพฤติกรรมเลยครับ
พฤติกรรมเฉย
พฤติกรรมที่พวกความมีวินัยความซื่อสัตย์สุจริตความมุ่งมั่นในการ ทำงาน
ๆทำงาน
นะครับแล้วก็ ความใฝ่เรียนรู้เนี่ยความสนใจ
โอเควันนี้มาอบรมนี่ถือว่าได้ประโยชน์บ้างไหมเอ่ย
ก็ถือว่าเป็นการมาทบทวน
ครู ทบทวน
ครับทบทวน
ไอ้
ในเรื่องของหลักการวัดและประเมินผลนะครับที่ ทำให้ ได้ ความละเอียดเพิ่มขึ้น นะครับในการวัด ให้นักเรียน
คุณครูเสื้อเหลืองนะครับ
ครับผม
พอได้
ก็ได้อย่างที่บอกนะครับก็คือได้ทบทวนนะครับแล้วก็ได้รู้วิธีการแล้วก็แนวคิดในการวัด
ประโยชน์ไหมจากการ
ความรู้นะครับของเด็กใน ทศวรรษที่ 21 นะครับว่าเราต้องมีวิธีการที่จะคิดวิธีการวัดที่จะ ทำอย่างไรให้เขานำไปใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับมากกว่าการสอนให้จำ นะครับแค่นั้นประมาณนี้ครับ
โอ เคขอบคุณครับ วันนี้ครูชาญได้รับคำสั่งไหมทำหน้าที่อะไรครับ
ครับวันนี้ดูแลอาหารกลางวันแล้วก็เบรกครับ
อ๋อโรงเรียนมอบหมายภาระหน้าที่
ครับ ครับ
วันนี้ได้เตรียมกี่ชุดครับทั้ง
วันนี้ ชุดอาหารกลางวันเซตพิธีกร1ชุดนะครับ 5ท่านแล้วก็เบรกของครู55ชุดครับ
ครับ อืมก็
ก็เป็นลักษณะข้าวกล่องที่ทาน แบบว่าโตเวนโตนะครับ
โอเคครับอันนี้ก็ขอบคุณมากที่ดูแลใส่ใจทุกกิจกรรมที่ผ่านมาขอบคุณครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมการ ให้ความรู้กับคณะครูโดยคุณครูอาจารย์มหาลัยราชภัฏนะครับในการให้ความรู้เกี่ยวกับ การวัดประเมินผลเกี่ยวกับการ ประเมินผลตามสภาพจริงนะครับที่โรงเรียนสูงศรีครับที่อาคาร 5 ของเราครับ ห้องธานีพิไชยครับชั้น 2 ครับที่ม่านสีวันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับ